สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว NILOOBOL SINLAPHATHANOO นิสิตชั้นปีที่ 2 การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ นำเสนอวิจัยในหัวข้อเรื่อง การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิก เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และทักษะกระบวนการกลุ่มของกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชวนพิษ ชุมคง และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภัสรเบศ เวชริยสกุลค่ะ ภูมิหลังนะคะ โลกวิถีชีวิตและการทำงานในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ไวท์เฮดได้กล่าวว่า วิถีชีวิตและการทำงานในศตวรรษที่ 21 การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีความจำเป็นอย่างยิ่ง การจัดการศึกษาและการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จึงไม่ใช่กระบวนการถ่ายทอดความรู้ แต่คือการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับมนุษย์ ซึ่งทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมนุษย์นั้น ประกอบด้วย ทักษะพื้นฐานในการรู้หนังสือ ทักษะการคิด ทักษะการทำงาน ทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการใช้ชีวิต ประการที่ 2 พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2553 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ ได้กล่าวว่า การจัดการศึกษา ทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ระบุการเน้นความสำคัญของความรู้และทักษะความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย และการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญา ความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ประการที่ 3 หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมนะคะ มีข้อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ผู้มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด โดยการพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่กำหนดนั้น ช่วยให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ 5 ประการ คือ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค่ะ ปัญหาสำคัญนะคะ คือประการที่ 4 ค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา สาระภูมิศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2563 นะคะ มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับพอใช้ รวมถึงร้อยละ 50 พบว่านักเรียนนั้นขาดทักษะกระบวนการกลุ่มในการทำงานร่วมกันซึ่งอยู่ในระดับพอใช้เช่นกัน เมื่อตรวจสอบแล้ว พบว่าปัญหาเนื่องมาจากธรรมชาติของรายวิชาของขอบข่ายสาระภูมิศาสตร์นั้น มีเนื้อหาจำนวนมากและซับซ้อน จึงทำให้นักเรียนเกิดความอคตินำสู่ความเบื่อหน่าย ขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ค่ะ นำมาถึงการเลือกใช้การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT เพื่อที่จะพัฒนาทักษะกระบวนการกลุ่ม และพัฒนาผลสัมฤทธิ์และเลือกใช้เครื่องมือร่วมกับการจัดการรู้โดยใช้เทคนิคผังกราฟิก เพื่อมาช่วยให้นักเรียนนั้น จัดกระทำข้อมูลในรูปแบบนามธรรมให้เป็นรูปธรรมอย่างเป็นระเบียบ อยู่ในรูปแบบที่อธิบายให้เข้าใจจดจำได้ง่าย และจดจำได้นาน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทักษะกระบวนการกลุ่ม และความพึงพอใจของนักเรียนค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะ ประการที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิก กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ประการที่ 2 เพื่อศึกษาทักษะกระบวนการกลุ่มของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ประการที่ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่มีต่อการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิก กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ ขอบเขตของการวิจัยค่ะ ขอบเขตของการวิจัย กลุ่มประชากรที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของโรงเรียนสตรีปากพนัง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวนนักเรียน 249 คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยค่ะ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้ เป็นนักเรียนห้องมัธยมศึกษาปีที่2/1 โรงเรียนสตรีปากพนัง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รวมทั้งสิ้น 40 คน ที่ได้มาจากการสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่ม หรือ Cluster Random Sampling สุ่มมา 1 ห้องเรียนจาก 7 ห้องเรียน โดยใช้ห้องเรียนเป็นหน่วยในการสุ่มค่ะ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ เอกสารแรก 1. เอกสารหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนสตรีปากพนังค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลาง คำอธิบายรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ค่ะ เอกสารที่ 2 คือ การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ค่ะ เอกสารที่ 3 คือ การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคผังกราฟิกค่ะ เอกสารที่ 4 นะคะ เป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกค่ะ เอกสารฉบับที่ 5 คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ เอกสารฉบับที่ 6 คือ ทักษะกระบวนการกลุ่มค่ะ เอกสารฉบับที่ 7 คือ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิก กับผลสัมฤทธิ์และกระบวนการเกิดทักษะกระบวนการกลุ่ม ในงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ เอกสารฉบับที่ 8 คือ ความพึงพอใจ เอกสารฉบับที่ 9 คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และกรอบแนวคิดสำหรับการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ผู้วิจัยได้กำหนดกรอบแนวคิดสำหรับการวิจัยไว้ดังนี้ค่ะ ตัวแปรต้นการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิก แบ่งเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นเตรียมผู้เรียนนะคะ เป็นขั้นที่ครูผู้สอนจะอธิบายว่ากระบวนการจัดการรู้แบบนี้เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง อธิบายถึงการจับกลุ่มนะคะ ครูกำหนดกลุ่มการแบ่งกลุ่มสำหรับนักเรียนเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ ขั้นที่ 2 เป็นขั้นสอนค่ะ ขั้นสอนจะเป็นขั้นตอนที่ครูนั้นสรุปความรู้จากเนื้อหาในคาบที่แล้วนะคะ แล้วก็ขั้นสอนเนื้อหาสาระใหม่ๆต่างๆสำหรับผู้เรียน และขั้นสอนรูปแบบผังกราฟิก ในรูปแบบต่างๆ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นที่ 3 ค่ะ เป็นขั้นทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกับผังกราฟิกค่ะ ขั้นตอนนี้นี่เองนะคะ เป็นทำให้นักเรียนนั้นเกิดทักษะกระบวนการกลุ่ม เพื่อที่จะร่วมกันกระทำภาระภารกิจงานที่ครูมอบหมายค่ะ และเป็นขั้นที่พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ค่ะ ขั้นที่ 4 ค่ะ ขั้นตรวจสอบผลงานและทดสอบค่ะ ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ขั้นนี้จะเป็นขั้นที่ให้นักเรียนนั้นออกมานำเสนอผังกราฟิกค่ะ และเป็นขั้นที่ให้นักเรียนนั้นทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนค่ะ และขั้นที่ 5 นะคะ ขั้นสรุปบทเรียน ประเมินผลการทำงานกลุ่มและมอบรางวัลค่ะ ตัวแปรตามค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ แบ่งได้รับพุทธิวิสัยได้ 1. ความรู้ความจำ 2. ความเข้าใจ 3. การนำไปใช้ 4. การวิเคราะห์ค่ะ ตัวแปรตามตัวที่ 2 ค่ะ คือทักษะกระบวนการกลุ่ม ได้แก่ 1. การกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนภายในกลุ่ม 2. การกำหนดเป้าหมายในการทำงาน 3. การร่วมกันวางแผนในการทำงาน 4. การร่วมกันปฏิบัติงานจนแล้วเสร็จ 5. การร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในกลุ่ม ตัวแปรที่ 3 ค่ะ ความพึงพอใจของนักเรียนค่ะ จะแบ่งออกเป็น 3 ด้านคือ ด้านสาระการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนการสอน และด้านการวัดและประเมินผลค่ะ บทที่ 3 ค่ะ วิธีการดำเนินงานวิจัยค่ะ การเตรียมการเบื้องต้นนะคะ ประการแรกคือ ผู้วิจัยเนี่ยได้ศึกษาหลักสูตรของสถานศึกษาโรงเรียนสตรีปากพนังนะคะ ถึงเนื้อหาสาระมาตรฐานการรู้และตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการรู้สังคมศึกษาค่ะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ประการที่ 2 ผู้วิจัยได้สำรวจเนื้อหาเป้าหมายที่อยู่ในหนังสือแบบเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สาระภูมิศาสตร์เรื่องทวีปยุโรปนะคะ ซึ่งเมื่อศึกษาแล้วก็ปรากฏว่า เนื้อหาที่นักเรียนต้องทราบภายในภาคเรียนที่2เนี่ยครอบคลุม 7 เรื่องด้วยกันค่ะ คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ลักษณะทั่วไปของทวีปยุโรป ลักษณะภูมิประเทศทวีปยุโรป ประชากรสังคมและวัฒนธรรมของทวีปยุโรป ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อลักษณะภูมิอากาศของทวีปยุโรป ภูมิอากาศทวีปยุโรป และพืชพันธุ์ธรรมชาติของทวีปยุโรปค่ะ ประการที่ 3 นะคะ ผู้วิจัยได้จัดทำแผนการจัดการรู้ขึ้นนะคะ เป็นแผนการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกนะคะ หลังจากนั้นนำเสนอต่อประธานที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญจำนวน 5 ท่านค่ะ ประการที่ 4 นะคะ ผู้วิจัยนำเนื้อหาสาระภูมิศาสตร์เรื่องทวีปยุโรปเนี่ยมาสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ค่ะ ก่อนเรียนและหลังเรียน แบบประเมินทักษะกระบวนการกลุ่ม และแบบประเมินความพึงพอใจนะคะ ประการที่ 5 ค่ะ หลังจากที่ผู้วิจัยนำแบบทดสอบ แบบประเมินทักษะ และแบบประเมินความพึงพอใจไปหา IOC และนำไปทดสอบกับกลุ่มนักเรียนนะคะ ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง เพื่อจะหาคุณภาพของแบบทดสอบนะคะ ผู้วิจัยก็นำผลทดสอบนั้นมาวิเคราะห์แจกแจง หาความถี่เพื่อหาความยากง่าย และความเหมาะสมของข้อสอบค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 เครื่องมือด้วยกันคือ 1 แผนการจัดรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกค่ะ ประการที่ 2 นะคะ เครื่องมือที่ 2 คือแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ฉบับก่อนเรียนและฉบับหลังเรียนค่ะ เป็นทดสอบประนัยจำนวน 30 ข้อนะคะ ที่วัดระดับผลสัมฤทธิ์ 4 ระดับด้วยกันนะคะ พุทธิวิสัย 4 ระดับด้วยกันก็คือ ขั้นความรู้ความจำ ขั้นความเข้าใจ ขั้นการนำไปใช้ และขั้นการวิเคราะห์ค่ะ ประการที่ 3 นะคะ เครื่องมือที่ 3 คือ แบบประเมินทักษะกระบวนการกลุ่มนะคะของนักเรียนหลังการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค จะเป็นมาตราส่วนประมาณค่า 3 ระดับค่ะ คือ 3 2 1 นะคะ โดยใช้เกณฑ์แบบรูบิกนะคะ ประการที่ 4 นะคะ เครื่องมือชิ้นที่ 4 คือ แบบประเมินความพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกนะคะ เป็นแบบมาตราส่วนประมาณค่า rating scale ชนิด 5 ระดับนะคะ ตามวิธีของ Likert จำนวน 15 ข้อ นี่เป็นแผนนะคะ แผนการจัดรูปแบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกนะคะ จะสังเกตได้ว่าในแต่ละแผนการจัดการรู้เนี่ยจะใช้รูปแบบผังกราฟิกที่ต่างกันนะคะ โดยผู้วิจัยเนี่ยคำนึงถึงตัววัตถุประสงค์ของการใช้ผังกราฟิกในรูปแบบนั้นๆ แล้วก็ความเหมาะสมของเนื้อหา ความสอดคล้องของเนื้อหากับรูปแบบผังกราฟิกนั้นๆค่ะ โดยแต่ละแผนการจัดการรู้เนี่ยจะแบ่งได้เป็น 2 ชั่วโมงค่ะ รวมแล้ว 14 ชั่วโมงค่ะ 7 แผน 14 ชั่วโมงค่ะ บทที่ 4 นะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ประการแรกนะคะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 2 นะคะ โดยปรากฏว่าหลังเรียนเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียนในทุกด้านนะคะ ระดับพุทธิสัยด้านพุทธิสัยนะคะ ด้านที่มีค่าคะแนนเฉลี่ยมากสุดก็คือด้านความรู้ความจำนั่นเองนะคะ จะอยู่ที่ 0.95 เลยทีเดียวนะคะตรงนี้ ประการที่2นะคะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อศึกษาทักษะกระบวนการกลุ่มของนักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 2 หลังการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT นะคะร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกค่ะ จะปรากฏว่าผลคะแนนด้านที่รายด้านที่มีระดับคะแนนดีที่สุดก็คือ ด้านของการที่นักเรียนนั้นร่วมกันแก้ปัญหาที่ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มนะคะประการที่ 3 ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจะศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 2 ที่มีต่อการจัดการรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกค่ะ ผลปรากฏว่านักเรียนเนี่ยมีความพอใจอยู่ระดับมากนะคะ โดยด้านที่นักเรียนนั้นมีความพอใจมากที่สุดนั้นก็คือ ด้านคะแนนการด้านการจัดการเรียนการสอนค่ะ ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 4.40 นะคะ ถือว่ามากที่สุดเลยค่ะ บทที่ 5 นะคะ เป็นการสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะคะ ค่ะสำหรับการสรุปผลการวิจัยนะคะ ผลการวิจัยพบว่านะคะประการแรกเนี่ยนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุด01 ค่ะ ประการที่2นะคะ ผลการวิจัยพบว่านักเรียนนั้นมีทักษะกระบวนการกลุ่มหลังการจัดการรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกอยู่ในระดับดีค่ะ ประการที่3นะคะในด้านของเรื่องของความพอใจนักเรียนนะคะ นักเรียนนั้นมีความพึงพอใจต่อการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิก ในภาพรวมนักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะ ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะทั่วไปนะคะ1นะคะครูควรที่จะศึกษารูปแบบการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกนะคะให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนนำไปใช้นะคะเพื่อให้การจัดการรู้นั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ประการที่2นะคะก่อนการจัดการรู้เช่นกันนะคะครูเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ความรู้ปฐมนิเทศนักเรียนนะคะเพื่อเป็นการปรับพื้นฐานความรู้ความเข้าใจของนักเรียนนะคะให้มีความคุ้นเคยกับรูปแบบการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกนะคะว่ามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรนะคะ ประการที่3นะคะครูควรให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการใช้เทคนิคผังกราฟิก ในการสรุปองค์ความรู้ให้ชำนาญนะคะเพราะทำให้นักเรียนเนี่ยทำผลงานสรุปองค์ความรู้ด้วยผังกราฟิก ส่งได้ทันตามเวลาที่กำหนดค่ะ แล้วก็เข้าควบคุมเนื้อหาและสรุปได้ตรงประเด็นขึ้นค่ะ ตรงนี้เป็นข้อสำคัญนะคะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ประการที่1นะคะผู้วิจัยเนี่ยควรมีการศึกษาผลการจัดการรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับตัวแปรอื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากเทคนิคผังกราฟิกนะคะเช่น เป็นชุดกิจกรรม การใช้คำถาม Gallery Walk เป็นต้นนะคะ ประการที่2นะคะผู้วิจัยเนี่ยควรที่จะมีการศึกษารูปแบบการจัดการรูปแบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค LT ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกนะคะในสาระอื่นๆนะคะจะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่พลเมืองนะคะ ตัวอย่างเนื้อหาคือวัฒนธรรมสี่ภาคนะคะนี่เป็นตัวอย่างของผลงานนักเรียนนะคะในการทำสรุปองค์ความรู้ด้วยผังกราฟิกนะคะนักเรียนทำงานเป็นกลุ่มนะคะนี่เป็นตัวอย่างรูปแบบผัง มโนทัศน์นะคะหรือ a concept map นะคะเรื่องของประชากรสังคมและวัฒนธรรมของทวีปยุโรปนะคะตรงนี้เป็นตัวอย่างผังกราฟิกรูปแบบผังต้นไม้นั่นเองนะคะ Tree diagram ค่ะสำหรับวันนี้นะคะผู้วิจัยขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ